สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค ครับ โซลาร์เซลล์ชัยภูมินะครับ วันนี้ผมมี submerse ครับ เป็น ยี่ห้อ LVTOPSUN นะครับ เป็น submerse สองระบบนะครับ AC DC นะครับ แบรนด์ LVTOPSUN นะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับของ Sun Water ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นตัว สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ LVTOPSUN AC DC นะครับ ชุดนี้ นะครับก็ จะมีตัว control นะครับ แล้วก็มีตัว submerse นะครับ เหมือนในวิดีโอที่เห็นอยู่ตอนนี้อยู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ของ LVTOPSUN ตัวนี้จะมีสองรุ่นนะครับ รุ่นที่ แปดสิบห้า เมตรนะครับ กับรุ่นที่ เจ็ดสิบ เมตร หมายถึงว่าดูดลึกที่ แปดสิบห้า กับดูดลึกที่ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ เป็นตัวสเปค เก้า คิว นะครับ กับสเปค สิบห้าจุดห้า คิว นะครับ สองระบบครับ ดูที่ control ก่อนนะครับ control สองระบบ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน D เหมือน DC นั่นแหละนะครับ submerse ทั่วไป DC นะครับ บอก วัตต์โวลต์แอมป์นะครับ ดูรอบการทำงาน นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีปุ่ม ดูตั้งค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้จะสกรีนโลโก้นะครับ เป็นของ LVTOPSUN นะครับ ข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีเป็น ช่องที่สำหรับต่อนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ บวกลบนะครับ แล้วก็มี ที่เป็น ช่องที่สำหรับเอาสาย submerse เข้าไปนะครับ แล้วก็สาย AC ไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ข้างใต้ตูดนะครับ ตัวนี้จะมีพัดลมนะครับ ช่วยระบายความร้อนให้นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีหูนะครับสำหรับที่จะไปยิงยึดกับไม้กับกล่อง control นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีตัว ที่เป็นผังการต่อระบบนะครับ นี่เราจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเปิดกล่อง control ข้างในออกมานะครับ ก็จะมีเมนบอร์ดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีช่องที่สำหรับต่อไฟ DC จากโซลาร์เซลล์นะครับ DC in นะครับ บวกลบนะครับ แล้วก็มีช่องที่ต่อไฟ AC in นะครับ ก็คือ line กับ neutral นะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับต่อ submerse นะครับ U V W สามเส้นนะครับ แล้วก็ต่อแท้งต่อ พวกสวิตช์ลูกลอยนะครับ ผังประมาณนี้นะครับ พวกนี้มันผสมไฟได้นะครับ เป็นไฮบริดนะครับ วันนี้มันไม่มีแดดนะครับ ที่แรกผมว่าจะ test เป็นวิดีโอ แล้วก็ลองทั้งไฟฟ้าแล้วก็โซล่าให้ด้วย แต่วันนี้ ฝนตกครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังยังไม่มีแดดเลยนะครับ ก็เอาอย่างนี้ก่อนรีวิวแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวรีวิวที่มัน การทำงานระหว่างของโซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราสามารถเอาสายเอาหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ มาเข้าเข้าหัวมาแล้วก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ control จะประมาณลักษณะคล้ายๆกับของโจไดนะครับ มีมี เอ็ม ซี โฟร์ ต่อออกมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมแกะดูนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น accessory ที่มันมานะครับ ก็จะมีพวกหางปลา มีมีน็อต มี อ่าพวกหกเหลี่ยมนะครับ มีท่อหดนะครับ มีสวิตช์ลูกลอยที่เป็นสแตนเลสตัวนี้ที่แถมมานะครับ ก็มีเทปพันลาย เทปพันเกลียวนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนสายไฟที่มากับตัว submerse นะครับ มา หนึ่งจุดห้า เมตรครับ mark สายนะครับ U V W นะครับ ก็เหมือน submerse DC นั่นแหละครับ นะครับ ตัวนี้ผมกำลังแกะนี่อยู่ ตัว control นะครับ อ่าจะเป็น AC DC Auto Switch นะครับ พวกนี้จะไม่มีสวิตช์ on off เปิดเปิดปิดที่ตูดนะครับ ก็คือเอาไฟ AC DC เข้าได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ เป็นโมเดลของมันนะครับ AC DC สองร้อย โวลต์นะครับ Input โวลต์นะครับ ถ้าเป็นไฟ AC มันรับตั้งแต่ แปดสิบห้าจนถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ถ้าเป็นไฟ DC จากโซล่านะครับ จะรับไฟตั้งแต่ แปดสิบ โวลต์จนถึง สี่ร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แอมป์สูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด แอมป์นะครับ นี่หมายถึงว่าตัว control นะครับ ตัว control ที่มันรับได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะครับ เรียบร้อยแล้ว ข้างในก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ฝั่งนี้จะเป็น เอ็ม ซี โฟร์ ครับนะครับ มาให้เข้าตรงนี้นะครับ มี terminal บวกลบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มี ground นะครับ ground ที่บอร์ดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มี นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า N กับ L ครับ neutral กับ line นะครับ ตัว E ตัวนี้จะเป็น ground นะครับ U V W นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายที่ต่อ submerse นะครับ สายที่ต่อ submerse ก็ตามนี่นะครับที่เขา mark มานะครับ ตัวนี้นะครับ U V W สามเส้นนะครับ ก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ เข้าตรงนี้ได้เลย ฝั่งนี้จะเป็นต่อแท้งนะครับ สวิตช์ลูกลอยนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ข้างในนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะไม่ขอแจ้งแล้วกันนะครับ ก็เห็นประมาณนี้ ส่วนท่านที่รู้อยู่แล้วก็ก็ดูเอานะครับ มีประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหน้าจอครับ มีสายแพรมานะครับ หน้าจอที่เราดูกันนี่แหละนะครับ มีแค่นี้ครับ ลูกค้าก็เอาไฟโซล่ากับไฟฟ้าเข้าตรงนี้พร้อมกันได้เลยนะครับ ระบบมันจะทำงานของมันเองนะครับ มันจะจัดการของมันเองนะครับ ดูที่ไซส์ของกล่อง control ก่อนนะครับ เผื่อลูกค้าจะจะไปลงกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว กว้างนะครับ จากฝั่งนี้ครับ ซ้ายถึงขวาตรงนี้อยู่ที่ สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ จากนี่นะครับ ถึงนี่นะครับ ขอบนี่นะครับ สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ สูงครับ สูงอยู่ที่ สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ยาวครับ ยาวอยู่ที่ จากข้างบนนี่ครับลงมาถึงนี่นะครับตรงนี้ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยว จับดูให้เห็นด้วยกัน นะครับ นี่ครับ ยี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ยาวยี่สิบเก้านะครับ submerse ครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งสเปคครับ อ่าของ LVTOPSUN รุ่นมันจะเป็นนี้ครับ สี่ ดี พี ซี เก้า นะครับขีดแปดสิบห้าขีดสองร้อยขีดอ่าหนึ่งพันห้าร้อยแล้วก็ขีด A ทับ D นะครับตัวนี้ท่อสองนิ้วนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ อ่ามันจะบอกนะครับว่า AC ตั้งแต่ตั้งแต่แปดสิบห้าโวลต์จนถึงสองร้อยแปดสิบนะครับ DC ตั้งแต่แปดสิบจนถึงสี่ร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ รุ่นนี้อนุกรมแผงล้วนนะครับ power ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับรอบสูงสุดที่ สี่พัน นะครับตัวนี้จะเป็นตารางการได้น้ำนะครับ M ก็คือเมตรก็คือความลึกในการหย่อนนะครับ L ต่อมิลก็คือลิตรต่อนาทีนะครับ อ่าถ้าหย่อนที่สามเมตรได้น้ำที่หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรต่อนาทีถ้าหย่อนที่เจ็ดสิบเมตรได้ห้าสิบลิตรต่อนาทีเราก็เอาห้าสิบไปคูณหกสิบครับก็จะได้เป็นชั่วโมงหนึ่งนะครับได้น้ำกี่กี่พันลิตรนะครับ ตัวมอเตอร์เอ้ยตัวปั๊มนะครับตัวนี้เป็นใบพัดสแตนเลสเอ้ยเป็นใบพัดพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะมีที่ครอบตรงนี้ให้นะครับ กันพวกหินพวกอะไรเข้าไปนะครับด้านข้างจะเป็นที่ครอบสายไฟด้านบนตัวนี้นะครับปากออกสองนิ้ว นะครับ มันก็จะมีขาวๆนี้ปิดมาให้นะครับไปใช้งานก็ดึงออกก่อนนะครับ แกะออกได้เลยนะครับแต่ข้างในก็จะมีไอ้ตัวกันกันน้ำกลับอยู่ตรงนี้นะครับ บางคนก็เรียกว่าฟุตวาล์วนะครับตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับ ถ้าจะไปลงก็แค่เจาะก็พอนะครับเจาะรูพอได้เวลาดึง submerse ขึ้นมันจะได้เบาๆหน่อยนะครับด้านข้างก็จะมีหูสำหรับห้อยเชือกนะครับ ข้างล่างตัวนี้จะเป็นสเปคมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ อ่าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอ่านะครับ กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับแอมป์อยู่ที่เก้าแอมป์นะครับตัวนี้นะครับ สี่พัน รอบนะครับ ไอ พี หกสิบแปดนะครับ ประมาณนี้ครับไฟ เอ ซี ไฟ ดี ซี ก็ตามที่แจ้งไปครับ แจ้งไปละนะครับ กินกระแสสูงสุดที่เก้าแอมป์นะครับตัวมอเตอร์นะครับที่เขาที่เขาลงไว้นะครับเก้าแอมป์แต่การใช้งานจริงก็ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ความยาว ตัวนี้ submerse เส้นผ่าศูนย์กลางเก้าเซนติเมตรนะครับ เก้าเซนติเมตรนะครับก็ สามจุดแปด นิ้วกว่าๆความยาวอยู่ที่ หกสิบห้าจุดห้า เซนนะครับ ความยาวของตัว submerse นะครับ หกสิบห้าจุดห้า เซน นะครับ โอเค สินค้ามีประกันหนึ่งปีนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ แอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ของ LVTOPSUN นะครับ มีปัญหาก็สินค้าพวกนี้ก็เคลมได้นะครับ ซ่อมในไทยนะครับ มีบริษัทในไทยนะครับ Submerse AC DC ราคาไม่แรงครับตัวนี้นะครับ ก็จะราคาจะถูกกว่าพวกโจไดพวกของ Handuro อยู่นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ การต่อแผงนะครับผมแนะนำที่ หก แผงขึ้นไปนะครับ อนุกรมกันนะครับ แล้วก็ดูโวลต์นะครับ ไม่เกิน สี่ร้อยยี่สิบ โวลต์ใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าจะให้เริ่มต้นทำงานผมแนะนำที่ที่ หก แผงนะครับ หก แผงขึ้นไปนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ